นักเรียนและแม่บ้านในชุมชน ได้เรียนรู้ศิลปะการแสดงพื้นบ้าน ลิเกฮูลู จากวิทยากร ชุมชนมุสลิมบ้านปากลัด ณ ศูนย์การเรียนรู้ครูรักบ้านเกิด จากการเรียนรู้สู่การลงมือปฏิบัติจริง เพื่อสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน
ท่าที่มาจากการออกเรือหาปลา นะคะ จะเป็นท่าลูกคลื่นนะคะ ลากอวน ลากอวนนี่จะใช้ท่าที่ต่ำ ท่าลากอวนนะคะ ท่าลากอวนก็จะเป็นการสาว 1 2 3 ใช้การตบมือ นะคะ ในแต่ละท่าจะเป็น 1 2 3 แล้วตบเอียง ขวา สองทีท่าละสองจังหวะ
การแสดงของนักเรียนถ่ายทอดผลการเรียนรู้จากชุมชน แด่ผู้มีส่วนร่วมและผู้สนับสนุนโครงการ การแสดงครั้งแรกของนักเรียน เริ่มต้นขึ้น ณ โรงเรียนบ้านชุมพลอ้นอารีศึกษาคาร ในงานเปิดบ้านวิชาการของโรงเรียน จากนั้น นักเรียนได้นำการแสดงไปจัดแสดงในงานนครนายก Outdoor Festival 2025 ณ เขื่อนขุนด่านปราการชล งานถัดมาเป็นการแสดงในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันประมงแห่งชาติ ณ คลองรังสิตประยูรศักดิ์ การแสดงอีกหนึ่งเวทีในรายการล้อหมุนทั่วไทย ณ โรงเรียนบ้านชุมพลอ้นอารีศึกษาคาร ปิดท้ายด้วยการแสดง งานเคาท์ดาวน์ 2025 เทศกาลส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ต่อไปนี้ขอเชิญรับชมคลิปการแสดงบางส่วนของนักเรียนค่ะ